เตอ ไปยังแจ็ค
แต่เองก็กักไว้ดิเองก็รอไว้ดิ เองก็รอขึ้นรถ
เดี๋ยวก็นั่งคอมเมนต์ผมอีก
แบบเทคไว้อะพอตำรวจโถม
ฮะ
โอ้
เยอะๆมึงค่อยแบบเอาเคสออกไง
ย
เออมึงไอ้นี่มึง แค่แกล้งมึงเล่นเฉยๆน้อง
เอาเคสไว้ที่นี้ก็ได้ พบไว้อะ ไม่กล้าหรอกตลอด
เพื่อนก็ขึ้นฝั่งคนซ้อนสิ
แก๊งด้วย
เอาเหรอ
พี่ยูเป็ดพี่มีที่ชุบเหลือป่ะพี่ผมขอติดตัวแว่นหน่อยดิ
มึงคือโนนหนึ่งอยู่แล้ว หรือเราจะไปเคนอ่ะสองคน
ได้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่อยู่โรงพยาบาลนะ
สนใจไปเคนไหมล่ะ
ผมหาโรงพยาบาลผมไปเอาบัตร
เอาสุดให้ก่อนแล้วกัน
ไม่เคย TikTok ไหม คันนี้ขึ้นได้
เจ้าชอบขับรถบนบัส
กูชอบนั่งคุยอยู่บน TikTok กันเด็ก
ปล้นกันได้น่าจะกรีดร้องกันอยู่
ถ้างั้นเราคงต้อง
แต่ปล้นเอได้เหมือนกันเพื่อน
แยกกัน 1 ต่อ 4ไม้แล้วล่ะครับ
ใช่เหรอ
เนี่ยลุงทางแยกพอดีเลย เราตรง
<laughs> เยสมันเอ้ยมีคนแคปรูปไอดีมึงมาด้วยอ่ะรองเท้าคู่เป็นแสนเลยเหรอวะน้อง ไอ้เหี้ยกูยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลยตาช้างดาวอยู่เลยเนี่ย
ไม่ถือ
ใช่เหรอ กูไม่ค่อยได้เล่นรองเท้าอ่ะกูไม่ค่อยรู้ยี่ห้อ
ไม่มี Air Force One ครับผม
มึงใส่ยี่ห้ออะไรอ่ะ เย้
3,000 3,000
เย้เย้ เย้โคตรเท่อะโคตรคือ
3,000เอง
กูไม่ค่อยใส่รองเท้าเลยนะเว้ยรองเท้าผ้าใบอ่ะใส่แล้วมันอึดอัดตีนว่ะ ชอบใส่รองเท้าแตะ มึงมีเหงื่อไหลที่ตีนบ้างปะ
ไม่มีครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ใส่เดินทั้งวัน
แล้วสร้อยเนี่ยยังไงเนี่ยสร้อยเนี่ย สร้อยเมื่อไหร่มึงจะไปเอาเนี่ยมึงทิ้งขว้างเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเป็นโควิดอ่ะ
<laughs> หายแล้วไม่แพ้แล้ว ไม่แพร่เชื้อแล้ว
นั่นเดิม
เตะออกมายังเตะ
อันนี้ซ่อมก่อน เล่นรถช้ำเลยอ่ะ
กูต้องลงรถปะ
ไม่ต้องลงครับไม่ต้องลง
เชี่ยเดี๋ยวครูจัด วันเนี้ยผมว่าจะไปนครสวรรค์อยู่ไหม แต่ผมตื่นไม่ทันเลย
ที่โคตรน่าเล่นบนเคนเลยว่ะไอ้เหี้ยตำรวจ14
เฮ้ยเพื่อนเราโดนอุ้มอยู่เพื่อนเราโดนอุ้มอยู่
ที่ไหน
มันขับไปทางค่ายทหารแล้วมันหายไปแล้ว
ไอ้เซิร์ฟวันนี้ส่งอะไรมาเซิร์ฟ
ไง
อะไรนะ
ลูกชาย
ข้อความแม่ผมไง
ดังดังลูกชายเบาๆหน่อย
พอมาอีกแล้ว
บอกว่าดังดังเบาๆหน่อยลูกชาย
แล้วอะไรแล้วมึงจะแล้วสรุปวันจันทร์มึงจะมาไหมเนี่ย
3 โมงไงพรุ่งนี้โดน
ติดแล้วนะครับเน็ตติดแล้วนะครับลุงเน็ตติดเสร็จแล้วครับ
ไม่ติดไว้ตรงไหนมึงต้องวางต้องถามไอ้เซิร์ฟนะว่ามันจะเอาโต๊ะคอมไว้ตรงไหน
ชั้นสองอะผมเอาไว้ตรงใกล้ๆหน้าต่างอะเพราะว่ามันต้องไอเนี่ยมันมีหน้าต่างอันนึง มันยากอะลุง ผมไม่เลยเอาที่ง่ายๆ
ช่างมันทำได้ มึงต้องบอกด้วยมันจะได้ต่อสายแลนถูกๆง่ายๆไอ้เหี้ยนี่โง่อีกแล้วไม่เห็นใจเพื่อนเลย
มันใกล้อยู่
ไอ้เหี้ยได้ซื้อสายแลนมาพันคอเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะสายแลนอยู่ตรงนู้น
ใกล้
ไอ้เหี้ยแล้วโต๊ะคอมอยู่อีกฝั่งนึงไอ้เหี้ยลากสายแลนยังไงอ่ะ ให้มันอยู่ตรงโต๊ะคอม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยตึกกิ๊บตึกลุงครับ
ไป
ตึกลุงโดนหนึ่งยาง
ไปกำลังไป
นะ
ลุงไม่ได้ไปได้เนาะ
นี่อะไร
อยาก
เสี่ยงก่อน
ไม่เสี่ยง
จะบอก
ไปเคนไหมไปเคนไปนั่งเคนไหมไอ้เหี้ยตามอย่างเงี้ย ดึงตำรวจได้เยอะอยู่หรอ
รถสีอะไรอ่ะพี่ตี
นะครับ
ขาวรถสีขาวเป็นไอเนี่ยฟิเลียสีขาว
จากแถว3 ล้านเลยกันไอ้พวกเหี้ยนี่เล่น
อยู่ตรงที่มันเป็นต้องขึ้นต้องลงตรงกลาง
ใช่ตรงกลาง
นะล่าสุดอยู่ตึกปูนะใครมาช่วยได้ปะ
เฮ้ยกูจะขึ้นเคนนะกูจะขึ้นเคนนะ กูขึ้นโอ๊ย
น่าเล่นเคนมากเลยตอนเนี้ย
ใช่กูจะขึ้นเคนบ๊อบจะมาไหมล่ะ
พี่ล่อดีกว่าพี่ล่อเคสดีกว่าเดี๋ยวผมเอาข้างนอกดีกว่า
เนี่ยกูจะขึ้นเคนอ่ะไก่ jak สองคนจะล่อเคสให้
ทันพอดีด้วยทันพอดีด้วย มีตำรวจเลย
กูไปก่อน jak ให้กูไปก่อน jak ให้กูไปก่อน ไอเคมันจะยิง jak ไอเคมันจะยิง น่าจะ
ไม่ทัน
มองไม่ได้ปะ
ไม่ทัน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  สวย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 ตามมาตามมาลุงตามมา
รอยิงเลยเอาตรงนี้ไหมตรงนี้น่าตกไหม
ลุงเดี๋ยวผมคาไปได้ให้ไหม
ไม่ต้องคามึงต้องปืน
คาไว้เลยแล้วได้ไม่โดนด้วย
กะเฮียรับไม่ได้มึงต้องใช้ปืน
ไม่ได้ลุงคาได้ดิ
ไม่ได้มึงต้องใช้ปืน ต้องใช้ปืน
ผมว่าลุงได้โดนผมอีโมนะ แต่เล่นไม้ก็ได้ครับ
มึงไม่มีปืนเหรอปืนอะ
ไม่มีครับไม่มี
ขึ้นไม่ได้เขารอดักอ่ะ
เราแค่
ผมเห็นลุงเลงข้างบนอ่ะ อะไรของเขาอ่ะ
ขึ้นบีกมาให้มันเสียเวลาเล่น
ได้ คันนี้ไหมลุง
ขึ้นอีกเออเนี่ยชั้นเนี้ยต้องชั้นนี้ต้องชั้นนี้
มันขับหอละ
มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ใช่มันจะแบ่งกำลังมา
ก็ถือว่า
มันลืมเลยมันใส่ถังด้วย
เขาดักครับเขาดัก
เขาดูดด้วยเขาไม่ดักเขาดูดด้วย เอา
อย่าจะเอาเขานะ
ไอ้เหี้ยมันใส่สวยมันใส่ถังดำน้ำ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง จะทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นข้างบน
ตำรวจครับปล่อยมือก่อนครับตำรวจ
เธอ ไป
ลงมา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 
ปล่อยมือก่อนครับคุณตำรวจปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนครับปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนครับปล่อยมือก่อน ปล่อยมือครับปล่อยมือ
ปล่อยมือลุงก่อน
ปล่อยมือใครไม่เห็นนะ
ข้างบนครับผม
ข้างบนขึ้นไปปล่อยมือลุงก่อนเนี่ยตรงบันไดเห็นไหม
คุณก็ไปลงข้างล่างครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลงข้างล่างไปด้วย
เฮ้ยมึงต้องสู้ตำรวจเลยนะไอ้สัตว์ สู้มันสู้จนตัวตายสู้มันเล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 ย
เอ้ยอาเธอร์ทางผม
ถ่วงเวลาไว้เพื่อนไว้ถ่วงเวลาให้เพื่อนยอดไปโดนยึดไปเป็นไร ยอด ชูไป jack ด้วย jack ตายป่ะชูไป jack ด้วย
จับเลยถ้าล้มแล้วจับเลย
ชูไป jack ด้วย ชูไป jack ด้วย
พี่ jack อยู่ไหนไม่รู้ครับลุง
ตายอยู่
ไม่เห็นศพเลยครับ
อันนี้เราได้ป่ะเรารอดป่ะ
ครับ
ไปเอาพี่เป๊ป ไปเอา ไปเอา
ไปเอา
ไปเอา
ไปเอาแทง
ไปเอาอนิเมะ
แทงมันแทงไม่ได้
โชว์ไปเป๊ปโชว์ไป
มันลูกซองเป็นร้อยนัดแล้วลุง จะตกจะตก
ห้ามค้างครับคุณตำรวจห้ามค้าง
โชว์ไปอาเธอร์โชว์ไป
ห้ามค้าง
อาเธอร์โชว์ไป
พูดผิดห้ามค้างครับห้ามค้างลง
อาเธอร์โชว์ไปอาเธอร์โชว์ไป น้อง
ลงครับลงห้ามค้าง เฮ้ยเขาบอกห้ามค้างก็ลงสิลวดโอ้โหนานนะ
จับดิ
ไม่ปืนเราน้อยครับมันต้องใช้ปืนเยอะมันถึงจะไหว ปืนมันน้อยไปครับเคนเหลืองอ่ะต้องใช้ปืนเยอะ
มันปีนหนีอีกแล้ว
ได้ป่ะได้ป่ะเรียกเพื่อนมาช่วยดิให้เพื่อนมาช่วยหน่อยดิ
น่าจะลากเคสอยู่
ครับ
จับได้หนึ่งนะจับได้
มาขึ้นมาเลยอีกคนนึงจับกุญแจมือ
โอ้กูล่วง
อันนิ้วจับนะอันนิ้ว
นั่น
เคพี่
ไอ้
จับใคร
คุณเป๊ปซี่ที่ลงไปข้างล่างก็ทำคดีนะ
เอ้ย
เจ้าหน้าที่
พี่ครับ ผมเข้าใจอยู่การอยู่ค้างเงี้ยมันก็เหงาๆแหละ การ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เวลาถือศพใช่ไหมล่ะมันก็เหงาเข้าใจอยู่ครับ
เรียบร้อย
ไปไหนครับเนี่ย ไปด้วยครับ มือเป็นไรครับนั่นน่ะ ให้ผมปลดให้ไหมครับ เดี๋ยวดีเว้ย เขาบอกว่ารอนานๆก็จะบั่นทอนหัวใจนะครับ ศพก็น่าจะคิดเหมือนกันครับ ปล่อยเถอะครับ ปล่อยได้แล้วครับมันทรมานอยู่นะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ครับมันไปต่อไม่ได้ครับขออนุญาตลงนะครับ
มันใส่ถังดำน้ำมามันยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยตำรวจเป็นฉลาด มีใครอยู่ข้างหลังผมไหมเนี่ย ฮัลโหลมีใครอยู่ด้านหลังผมไหมฮะ
มี
ต้องปลดมือผมก่อนนะถ้าปล่อยมือผมจะไปต่อ
มันปล่อยไม่ได้มันไม่ถึง
ถึง
มันไม่ถึง
ถึงปล่อยได้เนี่ยคุณมาชิดตูดผมเนี่ย
ลุงต้องขึ้นไปก่อน
ไม่ได้งั้นถ้าผมขึ้นไปก่อนคุณสัญญาปล่อยผมไหมล่ะสัญญาปล่อยผมไหม ปล่อยผมไหมไล่ผมอาจจะขึ้นไปข้างบนผมอาจจะขึ้นไปข้างบนต่อโอเคไหม ต่อนะต่อนะไม่โกหกนะเราไม่โกหกกันนะลูกผู้ชายนะลูกผู้ชายนะ โอเค ผมสัญญาผมคิดว่าคุณลูกผู้ชายพอ
โอเค
เราเจอกันข้างบนนะฮะ
ข้างบนไหนอ่ะข้างบนนี้พอแล้ว
ไม่ข้างบนนู้นไงโอเคนับ1 ถึง 2นะ2วินะ
1 2
ไอ้เฮียก็เฮียแล้วไอ้สัส
2 1 2 1ไป
แป๊บหนึ่งยัง
ให้เล่นเอา ต่อไป
2 1ไปเร็ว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 
เขาบอกว่าการที่จะขึ้นอย่างเงี้ยมันทรมานอยู่นะครับ
จริงครับ
คือมันหนาวครับข้างบนอ่ะ
จริงอันนี้จริงครับ
อย่าขึ้นเลยครับศพเขาน่าจะ เว้นหัวครับ
ระวังระวังระวังปืนนั่นว่าแล้ว
โ
อเค
ลุงลุงลุงใจเย็นลุง
ว่าไง
อ่ะขอคุยได้ไหมขอโซคุยได้ไหม
ไม่ได้ได้ที่ไหนเล่า
โอ้
ต้องสู้จนตัวตาย ไอ้ดม
พี่ไป เขาใช้แม็กไม่ทันหรอก
ฮึบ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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รัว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 
ไม่ล่วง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  พี่เขาปล่อยศพเขาปล่อยศพพี่เขาปล่อยศพลงล่างไอ้นี่เลย
ผมเองพี่ผมเอง
โอเคตำรวจตายตาม เขามันอยู่ข้างบนหลังคาต้องให้เอาฮอขึ้นมาพี่ ขออนุญาตค้นตัวนะคะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนได้ไงวะไอ้สัตว์ เหี้ย
ใช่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 ตึกมันสีแดงๆอ่ะพี่เป็นกรงสีแดงอ่ะ นี่ลุงทำอะไรอะลุง โอเค ชุบทำไมอ่ะลุงชุบทำไมอ่ะ พี่
มันชอบบั๊กเว้ยมันบั๊กติดขอบ
ขึ้นมาหน่อยดิ
ขอบอะ
เอาโทรศัพท์ไปหน่อยโทรศัพท์ผมเต็ม หมอลงไปแล้วพี่หมอลงไปแล้ว เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรพี่เหรอ เหรอตำรวจ โอ้ยโว้ย ฮัลโหลตำรวจเลขอะไร
ขับไม่ได้เจลเลย
ตำรวจเฮ้ย
เลยศพชุบเลยไม่ต้องรอ
เลขอะไรฮัลโหล
เขาหนีแล้วครับฮัลโหลตลอ
ไปไหนเนี่ย
ครับ
ก็จับดิ
โอเคครับขออนุญาตนะครับ
ไม่อนุญาตครับ
ไปสิ
โอ้ยเหี้ย เยอะจังวะตรงเนี้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับภาพมันไม่ตรงกันครับ
โอ้ยจับอะไรเยอะแยะดิตำรวจ
มาทำคดีมา
คนนี้อุ้มใช่ไหมครับ
ทำคดีลุงแล้วทำคดีลุงแล้ว
ดึงเพื่อนเยอะอยู่ตำรวจอีกคนวะ15ไหวอยู่
ไปมีใครไปหน้าโรงพยาบาลได้
ตัวน้องมือหนึ่งนะครับ30 นาทีนะขออนุญาตเจล
ปีเตอร์ทำเสร็จยังคดีอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่
อันเจลไอ้ปลดมือเขาด้วยอย่าลืมปลดมือ สวยสวยน้องสวยครับสวย
เอาแล้วฮอใครเอาขึ้นมาเนี่ย
ขับฮอลงมาหน่อยปีเตอร์น้องรักของพี่
หาเรื่องแล้ว